เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ สูญเสียบุคลากรนะครับในการขับเคลื่อนนักรบดิจิทัล ในตำแหน่งไดมอนด์ น้ำเมื่อวานนี้ก็ได้ประสบอุบัติเหตุ จากการที่ ท่านบรบีบอกว่าออกจากไฟแดงมาไม่ไกลนะครับนะรถฝั่งตรงข้ามเสียหลักก็พุ่งมาชน ทำให้เกิดประสานงาแล้วก็ พี่เสริมพงษ์ทวีกุล หรือพี่ตุ๋ยของเรา ก็ได้จากพวกเราไปนะครับส่วนสองท่านปลอดภัยดีแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ ครับ ก็ แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้วายชนนะครับพี่น้องครับนะ แต่นักรบพวกเราก็ยังเดินหน้าต่อไปครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วล่ะนะครับถึงเวลาก็ต้อง กลับไป สู่ธรรมชาติครับ ครับพี่น้องครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมต้องเตรียมตัวเตรียมงานนะครับ หลายอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันครับนะครับก็พยายามทำ นาที ชั่วโมงหรือวันหนึ่งให้ได้เต็มรูปแบบแล้วก็ให้ดีที่สุดครับนะ เพราะว่าวันนี้เป็นการเตรียมเครื่อง แสงสีเสียงครับพี่น้องครับโดยเฉพาะแสงสว่างนำทางแล้วก็ สถานที่จัด งานทั้ง ด้านบุคลากรทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องคอยมา อำนวยความสะดวกนะครับประสานหลายด้านนะครับ เพื่อจะให้มัน ไม่มีผลกระทบกับผู้สัญจรไปมาแล้วก็ ผู้อยู่ข้างเคียงนะครับนะ ฉะนั้นเราก็จะถือโอกาสนี้ ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญยิ่งนี่นะครับ ในการพบปะผู้นำ ระดับโลกนะครับ เป็นช่วงจังหวะ หนึ่งนะครับที่พวกเรา อาจจะได้มีโอกาส ใกล้ชิดจริงๆนะครับซึ่งหาโอกาสแบบนี้แทบจะ ว่ายากขนาดไหนมันก็ยากมากนะครับถ้าไม่มีจังหวะแบบนี้ครับจังหวะแบบนี้มันไม่มีบ่อยนักนะครับเมื่อมีจังหวะแบบนี้แล้วเราก็จะต้อง ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องครับนะ รายงานข่าวสารเบื้องต้นนะครับเพื่อให้พี่น้องเรานะครับเดินทางมาก็ พยายาม มันจะมี ผลกระทบอยู่ บ้างนะครับนะเราจะต้องมา อยู่บริเวณงานเนี่ยเริ่มลงทะเบียนสี่โมงกว่าๆนะเพราะว่าในในช่วงกลางวันยังค้าขายกันอยู่นะครับพี่น้องครับนะต้องให้โอกาสภูตะลึงทำหน้าที่ คอยต้อนรับพี่น้อง ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ ที่มาท่องเที่ยวมาดื่มกาแฟแลภูเขามาชม บรรยากาศของภูตะลึงนะครับก็ทั้งวันจนถึง ช่วงสี่โมงเย็นนั่นแหละครับคนก็จะเริ่มเบาบางนะครับพวกเราก็จะมาพอดี นะครับฉะนั้นลานจอดรถนะครับเบื้องต้นทำไว้ทั้งหมดสามลานด้วยกันนะครับพี่น้องครับนะ อาอาจจะจอดลานแรกก่อนนะครับถ้าหากมาถึงแล้วไม่ต้องจำเป็นต้องบุกมาถึงข้างในหรอกครับพี่น้องครับจอดลานแรกให้เต็มก่อนแล้วก็ ค่อยๆเดินชมวิวชมทิวทัศน์มาครับมันไม่ไกลร้อยสองร้อยเมตรนี่ถือว่าไม่ไกลออกกำลังกายไปในตัวครับนะ แล้วก็ลานที่สามครับนะครับ ลานสองนี่มันรอบอาคารยังยังไม่แนะนำให้จอดครับมาลานที่สามเลยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ คอยดูแลอยู่ครับนะให้จอดเต็มทุกพื้นที่ก่อนถ้ารถรถปิกอัพนะครับถ้าเป็นรถปิกอัพขอแนะนำลานที่สามนี่อ่ามันมีลานปูนแล้วก็ข้างล่างลานปูนนะครับนะสามารถลงไปจอดได้เลยเพราะว่าดินไม่ยุบครับพี่น้องครับแข็งแกร่งนะ อันนี้ก็เตรียมการไว้แล้วก็ตั้ง ไฟ ไฟนำทางไฟปาล์มนะครับนะวันนี้น่าจะมาอีกต้นปาล์มไฟต้นปาล์มน่าจะมาอีก หกเจ็ดต้นนะครับเมื่อคืนลองติด ไปแล้วนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะวันนี้น่าจะมาซ้ำอีกแล้วก็ทดสอบ ระบบไฟทั้งหมดแล้วก็วันนี้เวทีก็น่าจะเข้าช่วงบ่ายๆนะครับ อ่ามันเป็นงานที่ จะต้อง คอยดูแลครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของพื้นที่ก็เลยช่วงนี้ใช้เวลา ทุกวินาทีให้เป็นประโยชน์ครับพี่น้องครับนะ อ่าส่วนพี่น้องเรานะครับผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้นะครับ อ่าแนะนำเทคนิคนิดหนึ่งครับเรื่องของ การชวนคนนะครับพี่น้องครับการชวนคนนี่มันเป็น เรื่องยากมากถ้าหากเราตั้งใจจะไปชวนหรือไปผู้มุ่งหวังหรือว่ามีความตั้งอกตั้งใจหมายมั่นปั้นมือจะชวนให้ได้เนี่ยนะครับปรากฏว่า ยิ่งเราอยากจะได้หรืออยากจะชวนมากเท่าไหร่เนี่ยมันกลับกลายเป็น ไกลกว่าเราหรือหนีจากเราหรือว่าทำให้เราไม่สามารถ เปิดโอกาสให้เขาได้แต่เราจะมีวิธีการง่ายๆครับพี่น้องครับจำวิธีการเลยนะครับ คือเราไม่เราบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาชวนนะนะครับคือเราไม่ชวน เราไม่ชวนแต่เราจะเล่าให้ฟังเราไม่เชิญไม่ชวนครับนะเราจะเล่าให้ฟังมัน คือเราเราห้ามชวนเลยจากนี้เป็นต้นไปถ้ายิ่งห้ามเขาก็ยิ่งอยากมาแต่ถ้ายิ่งอยากได้ยิ่งไม่ยังมาเลยครับฉะนั้นห้ามชวนครับนะ ห้ามชวนแต่ว่าไม่ได้ห้ามเล่าให้ฟังนะครับ เราจะใช้เทคนิคตรงนี้ครับก็คือเป็นเรื่องเล่านะเล่าเรื่องราว ของโลกใบนี้คร่าวๆนะครับว่าโลกใบนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเราก็เล่าตั้งแต่เราเติบโตมา ตั้งแต่เป็นเด็กจนมา เป็นหนุ่มสาวจนมาเป็นกลางคนนี่แหละครับนะเราเห็นอะไรมาบ้างครับนะแล้วก็โยงไปในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ใกล้ตัวหรือบริเวณใกล้ตัวเขานะครับให้เขารู้ว่าตอนเนี้ย โลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากณเวลานี้พวกเรานี่ไม่มีโอกาส ไหวตัวทันหรือรู้เท่าทันโลกใบนี้นะครับฉะนั้นมันมีศูนย์การเรียนรู้หรือ อ่ามันมี จุดปฏิบัติการเรียนรู้เนี่ยนะครับเราจะได้รู้เท่าทันและก็จะได้นำมาใช้หรือหาประโยชน์จากหนึ่งหมื่นดิจิตอลที่รัฐบาลกำลัง จำแนกแจกจ่ายกันเนี่ยนะครับเราจะต้องมาทำความเข้าใจเรื่องกระเป๋าเรื่องโน้นเรื่องนี้ฉะนั้นสถานที่ที่ แนะนำให้ไปเรียนรู้เนี่ยมันก็มีทั้งอาหารการกินอย่างภูตะลึงคาเฟ่วันพุธเนี่ยเขาเปิดเรียนรู้แล้วมีอาหารการกินมีผู้คนไปเรียนจำนวนมากนะครับเราต้องใช้เทคนิคแบบนี้จะง่ายที่สุดนะครับพี่น้องครับนะไม่ต้องไปตะบันเชิญหรือว่าดึงฉุดกระชากนี้ไม่มาครับพี่น้องครับนะเล่าคร่าวๆแล้วก็ ถ้าเราไปแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเราจะพูดถึงแต่ได้ประโยชน์นะครับพี่น้องครับประโยชน์ที่เราจะได้คือเราได้ความรู้ใหม่ๆเราได้โลกทัศน์ใหม่ๆนะครับมีวิศวกรมีผู้เชี่ยวชาญจะมา บอกให้เรา รู้ว่าอะไรบ้างที่เราควรจะปฏิบัติตัวจาก วินาทีนี้เป็นต้นไปฉะนั้นณเวลานี้ถ้าเราปล่อยให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลืนเราไปนะครับเราก็จะเป็นแค่ผู้ใช้ไม่มี มีแค่ผู้เสียครับนะผู้ใช้กับผู้เสียครับนะครับไม่มีผู้ได้ประโยชน์ครับ เสียข้อที่หนึ่งคือต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตเสียค่าโทรศัพท์ฟรีๆอยู่แล้วนะครับทุกทุกเดือนเนี่ยเสียไปอยู่แล้วครับนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มีครับนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะต้องใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เราเสียไปเนี่ยนะครับนะมันจะได้ประโยชน์หลายอย่างเหลือเกิน นะแล้วก็เผลอๆมันอาจจะมี โอกาสสร้างเป็นธุรกิจได้ด้วยเราลองเราต้องมาดู ว่าสิ่งที่ เขาจะมาบอกเล่านี่มันสมควรที่จะให้โอกาสตัวเองไหมครับนะครับเราพยายามไปเล่าเรื่องราวที่จะได้ประโยชน์มากกว่าไปเชื้อเชิญหรือไปยก ไม่ต้องไปพูดเก่งถึงบิตคอยน์อีทีเรียมไม่ต้องไปพูดดิจิตอลสตาร์ทอัพอะไรให้เขาฟังครับพี่น้องครับไม่ต้องครับนะ และยังไม่พอครับไม่ต้องไป บอกเลยว่าเหรียญโน่นเหรียญนี่เหรียญนั่นอย่าเอ่ยครับพวกนี้ครับถ้าท่านเอ่ยปุ๊บครับ จบข่าวเลยครับทีนี้เกิดสงครามระหว่างท่านกับเพื่อนแล้วครับพี่น้องครับนะคำถามมากมายท่านก็เริ่มโต้แย้งเถียงกันสุดท้ายครับ อ่าก็จะลำบากนะครับในการนำเขามาครับนะฉะนั้นวันนี้พูดอะไร ก็อย่างที่ผมบอกครับนะเราห้ามเลยห้ามชวนวันนี้ไม่ได้มาชวนนะเขาห้ามชวนบอกเลยครับเขาห้ามชวน อ่าแต่จะมาเล่าให้ฟังนะมันมีอะไรเป็นประโยชน์กับตัวเองควรที่จะไปเรียนรู้นะอะไรที่เราไม่รู้เราต้องเรียนครับนะ อะไรที่ไม่รู้ต้องมันนะครับมันดูมัน อ่ามันรู้มันเห็นครับพี่น้องครับอืมมันจะได้เห็น ด้วยตาตนเองนะ ฉะนั้นเรื่อง อ่าใกล้ตัวนี่แหละครับนะ แล้วก็ยิ่งคนใกล้ตัวนี่ก็ยิ่งจะยากนะครับเพราะว่าเขาจะดูตั้งแต่หัวจดเท้าเราว่าเอ๊ะเรามารูปแบบไหนอย่างไร เราจะไปเอาประโยชน์จากเขานี่เขาจะระวังตัวอย่างมากครับพี่น้องครับฉะนั้นเราต้องหาช่องทางอย่างที่ผมบอกนะครับง่ายๆเลยคือ ห้ามชวนครับแต่ไม่ได้ห้ามเล่านะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาส่งเสริมให้พี่น้อง ผมก็ได้ทดสอบมาแล้วนะครับลองให้เพื่อนๆไปทดสอบมาปรากฏว่า ได้ผลเกินคาดครับ อีกกลุ่มหนึ่งให้ไปเชิญครับโอ้โหผิดหวังมาเกือบหมดครับนะเห็นไหมครับมันก็ตรงข้ามกันเลยครับอะไรที่เราอยากได้มากเกินไปนะครับมันจะไม่ได้ครับพี่น้องครับนะครับอะไรที่ อ่ายิ่งยิ่งเราไม่อยากได้เขาก็ยิ่งอยากรู้ครับนะครับเหมือนเหมือนเราหวงของอะครับนะเขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะของที่เราหวงน่ะมันคืออะไรยังไงนะครับนะอ่าเหมือนผู้ชายนะครับ อ่าไปชมสาวชมผู้หญิงเนี่ยครับนะ อ่าถ้าค่อยๆเปิดทีละชิ้นเนี่ยมันระทึกใจอะครับพี่น้องครับนะแต่ถ้าแก้ผ้าเดินโทงเทงมามันไม่ได้ มีเกิดภาวะอะไรเลยครับมันเฉยไปเลยครับนะครับพี่น้องครับฉะนั้นให้เข้าใจจิตของมนุษย์มันเป็นแบบนี้จริตของมนุษย์มันเป็นแบบนี้ครับนะ เอาละครับ วันนี้คงไม่มีอะไรมากมายเพราะต้องเตรียมงานต่อเนื่องนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้พี่น้องเดินทาง กันมาด้วยความระมัดระวังนะครับพี่น้องครับนะอ่าโอ้โหมันก็เกิดขึ้นได้ทุกวินาทีครับพี่น้องครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆมาครับเดินทางกันอย่าง ราบรื่นขอให้ทุกคนเดินทางมาด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขตลอดการเดินทางนะครับ นะมีอะไรที่ พวกเรา ไม่ต้องมานั่งเศร้าอกเศร้าใจอะไรอาวรณ์ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็มันเป็น เรื่องของ เวรของกรรมหรือว่า ถึงเวลาของแต่ละบุคคลของแต่ละท่านนะครับฉะนั้นช่วง นี้พวกเราก็จะยุ่งงานกันต่อเนื่องอยู่หลายวันก็คงจะทำให้การที่จะ เดินทางไปส่งพี่ตุ๋ยก็คงจะรอดูว่าวันไหนอะไรยังไงนะครับผมเองก็มีภารกิจต่อเนื่องกันอีก สี่ห้าวันเลยผมจะต้องหาจังหวะวันหนึ่งนะครับก็จะไป เป็นเจ้าภาพนะครับ ในการ สวดอภิธรรมแล้วก็ ทำหน้าที่นะครับของ ในฐานะนักรบดิจิตอลนะครับผมก็เตรียมปัจจัยไว้นะครับเพื่อดูแล ส่วนตัวนะครับตั้งใจไว้ว่าจะ ช่วยงานพี่ตุ๋ยไปสักห้าหมื่นบาทนะครับอันนี้เป็นความตั้งอกตั้งใจที่ได้ มีน้ำจิตน้ำใจในส่วนตัวนะครับท่านไม่ต้องไปสละอย่างผมนะครับพี่น้องครับนะแค่ ส่งสติกเกอร์หรือเอาตัวใกล้ๆนะครับไม่ไกลไม่แนะนำให้ไปนะครับพี่น้องครับเอาบริเวณใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ ยังไงผมดูแลได้ครับก็ถือว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่ง เขาได้มาช่วย สร้างนะครับตำนานนะครับจะเป็นบุคคลตำนานไปอีกนานแสนนานครับนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้พี่เขา บรรยายงานจากนครสวรรค์เสร็จแล้วก็มุ่งหน้ายังไงก็แล้วแต่เรื่องราวตรงนี้ผู้ประสบ เหตุและก็ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับจะมาเล่าต่อจากผม ให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เฉยๆครับพี่น้องครับแล้วก็ไม่ได้คิด อะไรที่ให้มัน ต้องโศกเศร้าเสียใจนะครับก็ขอให้พี่น้อง ตั้งรับตั้งมั่นนะครับอยู่ใน ถิ่นของตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพรักษาตัวเองนะครับนะหายใจยาวๆไว้ครับพี่น้องครับความร่ำรวยยังไงมันก็ต้องมาถึงเรา เร็วๆนี่แหละครับนะครับแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะเดินทางมาเราต้องแต่งกายยังไงก็ อย่างที่ตกลงกันไว้นะครับควรจะเป็นธีมสงกรานต์นะครับพี่น้องครับนะผมเองก็พยายามจะ ทำ อะไรในบริเวณนี้ให้มันเสร็จสมบูรณ์และออกมาให้มันดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับอาหารการกินก็จัดว่า เสริมเติมนะครับจาก โต๊ะจีนแล้วเรายังต้องทำจากภูตะดึงที่ให้มันอลังการเพิ่มเข้าไปอีก นะเพื่อให้พี่น้องมาแล้วเกิดความประทับใจครับนะครับ เอาละครับขอคืนไมค์ก่อนเด้อครูตุลครับนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งนักรบทั้งผู้ใหม่คนเก่านะครับทั้งอะไรต่อมีอะไรที่ผ่านมาครับวันนี้ถือว่าโอกาสดีมากๆที่เราได้มาร่วม ชายคาเดียวกันคือหมู่บ้านของอูตอนชุมชนของอูตอนนะครับกำลังสร้างความยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับทั่วโลกก็ช่วยกันสร้าง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆของ บล็อกเชนอูตอนนะครับแต่ก็ เล็กๆที่มีความสำคัญครับขาดไม่ได้เหมือนกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นของเรามากๆค่ะมาเพิ่มพลังนะคะแล้วก็เหมือนอย่างที่ท่านพูดไว้นะคะมีอยู่ดับไปเนาะเหมือนกับทุกๆท่านได้ทราบว่าเอ่อชีวิตคนเรามันก็ต้องเดินหน้าเหมือนนาฬิกาที่จะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะใส่ฐานไว้เพราะฉะนั้นอ่าพยายามหายใจไว้นะคะดูแลดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ต่ออย่างนี้ไปนะคะเดี๋ยวคุณตุ่นขอ